โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับที่ใน Roblox นะครับ โอเค แล้วเกมที่ผมอยู่นี่มันเกมอะไรวะ เป็นเกมปลูกผักนะฮะ คนเล่นแม่งตั้งหกหมื่น ผมก็ไม่รู้แม่งเล่นอะไรกัน โอเค เขาแบบมาให้เราทำอะไรวะ อ๋อ นี่นี่นี่เราจะได้เป็นอ่าเมล็ด อ่าเมล็ด อ่าอะไรวะ ไม่รู้นะครับ มันให้เรามาปลูกนะฮะ What the fuck เป็นแครอทนะครับ นี่เอามาขายตรงไอ้ตัวนี้ เอ๊ะเอ๊ะคุณคำถามทั้งสี่คำถามมันคุ้นๆว่ะ อ่าช่างมันนะครับ แต่ก็คุ้นๆนะ อ่าเขาให้เรามายี่สิบนะครับโอ้ตัวนี้เป็นตัวขายผักพวกอะไรนี่ครับ แครอทอ่ะ งั้น ซื้อมาให้หมดเลย เราซื้อมาสี่นะครับ สี่อัน แค่เอาไปปลูก แมพแค่ที่คนเล่นหกหมื่นถามจริงไปไปได้ไง เอ้ย โอเค โอเค แล้วก็รอมันโตอันนี้เก็บเก็บเก็บโอเค แล้วก็เอาไปขายโอ้ยศูนย์จุดสามเจ็ดอ่า ขายไป ขายทั้งกระเป๋า ได้มาแปดสิบอ่ะ แล้วเราก็มาซื้อเป็น นี่เลยครับ สตรอเบอรี่ แล้วก็แครอทอีกสาม เรียบร้อยแค่นี้ก็ตังค์หมด พอผ่านเงินง่ายๆ โอเค ก็ปลูกสตรอเบอรี่ เฮ้ย มันแม่มันแค่นี้จริงๆเหรอวะเดี๋ยวสตรอเบอรี่ยังไม่โตนะครับ เดี๋ยวรอก่อนเอ่อโอ้โห รออีกนานนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปขายแครอทรอแล้วกันนะครับ มาน้อง นี่มาขายของ โอเค ชึบได้มาหกสิบอ่ะ แล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่อีกหนึ่ง แล้วแครอทก็อีกหนึ่งไปฮะ เรียบร้อย โอ้โห โตนานจังว่ะ เอ้ย โอเค ขออนุญาตเปิด เปิดอยู่นี่ว่ะเดี๋ยวนะแมพแค่นี้จริงเหรอ ผมก็นึกว่ามีอะไรทำ อ่า โอ้โห แล้วแม่งมีอีกเยอะเลย มี restock ด้วยนะฮะ โอ้โห มีให้ซื้อ game pass โอ้ยโอ้ยเงินฟรี เอาเฮ้ย มีเงินหนึ่งพันเฉย ไม่สนนะครับ ตอนนี้คือผมจะซื้อเป็น tomato อะไรเนี่ย tomato แปดร้อยอ้าวซื้อมาฮะ โอเค แล้วเงินที่เหลือแล้วก็ ซื้อสตรอเบอรี่นะครับ เอาอ๋อ ของมีหมดสต็อกฮะ แครอทเหลือสิบเจ็ดชิ้น โอเค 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 สุดยอดเกม เก็บมาเว้ย แล้วก็ปลูกปลูกไปฮะ โอเค ครับเดี๋ยวลองเอาสตรอเบอรี่ไปขายดิว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่ อ่ะ ได้สิบห้า what the fuck อ่ะ แครอท เอาไป โอ้โห แครอทแม่งยังราคายังแพงกว่า โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อ หยิบของคนอื่นไม่ได้ หยิบของคนอื่นไม่ได้ นี่ครับ เดี๋ยวซูมแบบเลย แม่งมีแค่นี้จริงๆฮะ เออ เฮ้ย โอเค เอ้ย พวกนี้มันมีไว้ทำอะไร อ่ะช่างมัน ไม่ไม่ไม่น่าทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ไปขายก่อนนะฮะ What the fuck ได้สามสิบ โอ้ สุดยอด โอ้ แครอทแม่งราคายังดีกว่านะ เอาจริง โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยฮะ โอ้ตายแล้ว ราคาถูกนะสตรอเบอรี่ เนี่ย ปลูกไวแถมราคาดี เนี่ย โอ้โห โอเคครับ กลับก่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวเก็บไปขายต่อ ตัวยังไงพวกนี้ เก็บมาให้หมด โอเค แล้วก็ไปขาย สองร้อยสิบ ซื้ออะไรดี อืมบลูเบอรี่เหรอสี่ร้อยไม่พออ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอซื้อเป็น แครอทแม่งหมดตัวเลยละกันนะ เออ ไป เรียบร้อยหมดฮะ ได้มาสิบเอ็ดชิ้น แล้วก็ปลูกให้หมดเลย แค่นี้ครับ อุ๊ยเนี่ยตัวแล้วเก็บเก็บ อ๋อ สตรอเบอรี่มันดีอย่างหนึ่งถ้าเรา เก็บผลไปปุ๊บไปเอ้ยไปปุ๊บเนี่ยครับ ไอ้ต้นมันเนี่ยมันไม่หายนะครับ อ๋อมันมันอยู่ต่อให้เราเก็บเรื่อยๆฮะเออก็ว่าทำไมราคาน้อย มันดีอย่างนี้นี่เอง สต็อกหมดก็มาเก็บที่สวนเราได้ เออดีดีดี ได้มาสามร้อย เดี๋ยวขอกลับสวนอุ้ย โอ้โหลูกโคตรใหญ่ โอเคโอเคราคาดีราคาดีแน่นอน เรียบร้อยราคาดีละตอนเนี้ย ชึบ ไปอุ้ยโอเคไปไปขายก่อน นะฮะ ตัวนี้โอเค มาเขาจะให้ราคาผมเท่าไหร่ทั้งตัวผม โอ้โหเจ็ดร้อยสิบห้าอ่ะตอนนี้เรามีเงินพันหนึ่งละ เดี๋ยวผมลองบลูเบอรี่เลย สอง อ่ะเอามาสองอ่ะโอเคหมด แล้วผมก็จะปลูกไว้ตรงนี้ โอเค นี่ไง ที่สตรอเบอรี่ขึ้นละเก็บเก็บเก็บ โอเค แล้วก็อุ๊ย ชี้อะไรเนี่ย ชี้อะไรเนี่ย วิชา โอเคขายครับ ได้มาร้อยห้าสิบ อ่านี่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  สต็อกมาแล้ว แครอทเดี๋ยว อ่ะเอาซื้อทั้งตัวแล้วกันนะครับทั้งตัวมีเท่าไหร่ก็ซื้อแม่งให้หมด เรียบร้อยหมดสต็อก โอเคแล้วก็กลับไปปลูกฮะ อ่ะเดี๋ยว ฝั่งนี้ผมเอาเป็นสตรอเบอรี่แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เอาเป็นแครอท วางเรียราดแม่งเลยครับ แบบนี้แหละ โอเคโตแล้วเก็บ ชึบ อันนี้ยังไม่มีผลขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปขายรอ ร้อยสามสิบห้า ไปเก็บแครอทก่อน เต็มบ้านหมดละ What the fuck คืออะไรอ่ะ เฮ้ย แครอททอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอเก็บก่อน เดี๋ยวผมไปลองก่อนว่าราคาต่อชิ้นเนี่ยมันเท่าไหร่ แครอททองนะเฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อยากขายอันนี้ โอ้โห ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ได้ร้อยหนึ่งเหรอ อุ้ยราคาดีนะ ไม่เป็นไรนะครับ ขายไปแล้ว เดี๋ยวมาสี่ร้อยโอเค บลูเบอรี่ โอ้เนี่ย บลูเบอรี่มาแล้ว โอ้โห อันนิดเดียวนะครับ เออ บลูเบอรี่มันก็อันนิดเดียวอยู่ละ เออ <laughs> โอเคป่ะ เอามาขายก่อนนะครับ ขายทั้งกระเป๋า อ่านะครับ น่าจะชิ้นละยี่สิบ โอเค The fuck คืออะไรวะเนี่ย ไอ้ก้านๆนี่มันอะไรวะ ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราขอเก็บ อ่า ผลก่อน โอเค มาครับ มาขายครับ ร้อยสามสิบห้า บลูเบอรี่เดี๋ยวอะ เก็บต่อ เก็บต่อ อ่ะ ไม่มีละ แล้วก็ขาย วนๆอย่างนี้ เอามีเงินพันสามแล้วเพิ่งรู้ตัว <laughs> เอาเดี๋ยวมาซื้ออันใหม่ดีกว่า เออ โทมาโต้ เรียบร้อย ตังค์หมดฮะ <laughs> กลับกลับกลับ โอเค ผมปลูกไว้ตรงนี้ เรียบร้อย บลูเบอรี่มาแล้ว ไป เก็บ สตรอเบอรี่ก็หลายลูกเลย เก็บมาให้หมด โอเค ชึบ ร้อยเก้าสิบ เออ ผมลองไปดูบ้านคนอื่นหน่อยนะครับ ว่าบ้านคนอื่นมันเป็นยังไงกันบ้าง ไหน อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ <laughs> เอ้ย นี่คืออะไรอะ แปลกๆ อันนี้ เอ่อมะเขือเทศปะวะ ไม่รู้นะ ไปไปดูไปดูหลังนู่นดิ แต่ว่าฟาร์มพี่ฟาร์มพี่แกเป็นยังไง อ่า นี่ครับ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ ไม่มีแล้วละกลับบ้านเราก่อน โอ้นี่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 ลูกใหญ่ลูกใหญ่ โอ้โห แบบขายก่อน ร้อยสามสิบเอ้ยสามร้อยดิเออ โอเค อ๋อนี่ พวกอ่าผลระดับ mythical นะครับ โอกาสที่มันจะลงสต็อกเนี่ยมันน่าจะมีน้อยนะครับ อันนี้ระดับ legend rare uncommon และ common โอเค map น่าจะเพิ่งเปิดนะครับ ดูจากทรงแล้ว เพราะมันแทบไม่มีอะไรให้ทำเลยนอกจาก อ่าปลูกขายวนอะไรยี่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็ก็ก็แก้ก็ก็แก้เบื่อได้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับเก็บขายเอาไปขายขายนะครับ วนๆนี้เลยนะฮะ นี่ อะไรเกิดแล้วก็เก็บเก็บเก็บนะครับ แล้วก็ไปขาย นี่ แค่นี้เลยนะฮะ ได้มา สี่ร้อยเก้าสิบ อ่าโอเคคุณดูก็นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ ในอนาคตถ้าแมปมันอัปเดตเนี่ยมันอาจจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้นะครับ เพราะดูแล้วมันน่าจะเพิ่งเปิดใหม่นะครับ อ่ะก็ใครที่รู้เนี่ยก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อยากรู้นะครับว่าแบบนี้มันเพิ่งเปิดหรือเปล่านะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย